อกหย่อนคล้อยขาดความมั่นใจ จะใช้บรากระชับแค่ไหนก็ไม่เท่ายกกระชับหน้าอกหมอนัทนะครับ หน้าอกหย่อนคล้อยเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุแรกคือหย่อนคล้อยตามอายุ เวลาคนเราอายุเยอะขึ้น หน้าอกย่อมหย่อนคล้อยลงเป็นธรรมดา สองคือหลังมีลูกหน้าอกจะขยายใหญ่ขึ้น คุณแม่ให้นมลูกเสร็จแล้ว เนื้อนมมันฟีบลง หน้าอกก็หย่อนคล้อยได้ครับ หรือข้อ สาม หน้าอกหย่อนคล้อยหลังจากการเสริมหน้าอกที่ใหญ่เกินไป หรือเสริมไม่ถูกวิธี อาการที่เห็นชัดที่สุดที่สังเกตได้ของหน้าอกหย่อนคล้อยก็คือ หัวนมทิ่มลงนะครับ อาจจะทิ่มลงอยู่ระดับราวนมหรือต่ำกว่าราวนม หรืออย่างที่สองคือตัวเต้านมด้านล่าง ต่ำลงกว่าราวนมมากๆนะครับ อาจจะมากกว่า สองถึงสาม เซนติเมตร ถ้ามีปัญหานี้เราอาจจะต้องทำการผ่าตัดยกกระชับเต้านมครับ การยกกระชับหน้าอกเป็นการผ่าตัดที่ทำให้หน้าอกที่ดูหย่อนคล้อย กระชับเข้ามาเหมือนสมัยที่เรายังสาวๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ซิลิโคนใหญ่ๆไปดันมันขึ้นมาเลย เราอาจจะใช้ซิลิโคนเล็กๆเสริมเพื่อเพิ่มปริมาตรด้านบน ส่วนเนื้อด้านล่าง เราก็เย็บกระชับหน้าอกขึ้นมา เป็นเต้านมทรงสวยนะครับ ยกกระชับเต้านมให้หน้าอกสวย เนินชัด อกชิด มาให้หมอนัทดูแลนะครับ